สวัสดีค่ะ วันนี้มาดูผลเทมเป้นะคะ น้องเทมเป้ที่นำบอกว่านำทำเมื่อวานช่วงประมาณ 4 โมงเย็นนะคะ วันนี้ณเวลานี้ 3 โมงตรงก็ประมาณ 23 ชั่วโมงนะคะ น้องเป็น นี่ค่ะ สีขาวๆขึ้นมาแล้ว แล้วคราวนี้นำให้ดูด้านข้าง ปรากฏว่าด้านข้างของกล่องพลาสติกที่นำค่อนข้างจะกังวลใจเมื่อวานนะคะ ว่าน้องจะเดินเชื้ออันนี้ด้านก้นนะคะ นี่ด้านก้น เดินเชื้อขึ้นเต็มไหมนะคะ ปรากฏว่าเต็มค่ะ นี่สุดยอดมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะ น้องเดินเชื้อได้เต็มมากๆเลยนะคะ สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี วันนี้นำจะต้องกินน้อง1กล่องแล้ว เพราะว่าเวลาทำเนี่ยนำทานค่อนข้างจะได้นั้นนำทานค่อนข้างจะในปริมาณที่เยอะเลยค่ะ ทานวันละก็ร่วม ประมาณ 200-300 กรัมต่อวันเลยนะคะ ถ้าเทียบเป็นโปรตีนที่ได้รับเนี่ยก็คือจะมากมากๆเท่ากับหรือเกินกว่าที่ร่างกายต้องการแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นแบบเดิมนะคะ ที่นำทำใส่ตะกร้าไว้ก็คืออันนี้ใส่เป็นถุงธรรมดาอย่างนี้นะคะ น้องจะอุ่นทุกถุงเลยนะคะ จริงๆแล้วต้องทิ้งไว้อีกสักประมาณ ส่วนใหญ่นำจะเก็บรุ่งเช้าอะค่ะ แต่ว่าอันนี้ก็คือเดี๋ยว จะทานแล้วนะคะ ก็จะทานหลังที่ฝึกโยคะเสร็จจะทานตอนช่วงนั้นนะคะ ก็ ต้องมีแบ่งบาง หอมค่ะ จะต้องมีแบ่งบางถุงบางกล่องมาทาน แต่คิดว่าจะทานเป็นกล่องก่อนดีกว่านะคะ เพราะว่าทำเองทานเอง เนาะ อันส่วนที่เป็นถุงก็เอาไว้แบ่งให้ คนข้างบ้านที่นำไม่ต้อง เอาถุงคืนจากเขา อันนี้ค่ะ ข้างแม้กระทั่งกล่องพลาสติกนะคะ ข้างๆก็ร้อนนะคะ เยี่ยมมากๆเลย นี่ค่ะ น้องสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะคะ อากาศเยอะ สีดำๆคือเจ้าสปอร์สีดำที่เขาเตรียมจะแตกตัวขึ้นอีกนะคะ เพราะเขาได้อากาศเยอะ พอได้อากาศเยอะเนี่ยเขาจะ ขยายตัวได้เร็วขึ้น นี่คือด้านบนที่ได้อากาศเยอะเพราะไม่มีอะไรปิดเลยนะคะ สภาพของตะแกรงตะกร้าที่นำใส่เป็นในรูปแบบนี้ และนำไม่ปิดฝานำปิดแค่ฝาครอบกันครอบกันแมลงเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นน้องจะได้อากาศในส่วนบนเต็มๆเลยนะคะนำก็จะนี่เดี๋ยวนำจะทานเจ้านี่ก่อนเลยกล่องนี้นะคะ เยี่ยมมากๆเลยค่ะ อันนี้นะคะก็น่าจะปริมาณหลายร้อยกรัมอยู่เนาะแต่เดี๋ยวทานหลังฝึกเสร็จสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะคะสำหรับเทมเป้ที่ทำเมื่อวานแล้วก็วันนี้ประมาณ 23 ชั่วโมงแล้วนะคะ 23 ถึง 23 แหละยังไม่ 24 ดีนะคะ ก็ได้เป็นเท่านี้มาแล้วก็เดี๋ยวนำอีกสักนำจะทิ้งไว้อีกสักประมาณ 6 หรือ 7 ชั่วโมงนำก็จะหยุดเขานะคะ หยุดการเจริญเติบโตเขาเพื่อให้เขาและนำก็จะแช่ตู้เย็นไว้เหมือนเดิม ตอนนี้ก็ต้องทำทานค่อนข้างจะบ่อยเพราะว่า มื้อ มื้อหลักๆของนำเนี่ยอาศัยโปรตีนจากเจ้าเทมเป้ไปแล้วนะคะแต่นำก็ยังมีถั่วอีกหลายสีมากกว่า5สีตามที่นำแช่น้ำไว้และนำก็รีวิวนะคะว่าเรามีถั่วอะไรที่เอามาทานได้บ้างนะคะถั่วทุกจริงๆก็ทุกถั่วในโลกล่านะคะถ้ามันไม่ได้แบบมีพิษจริงๆต่อมนุษย์อย่างเงี้ยคือจริงๆแล้วก็ทานได้หมดต่อให้ถั่วที่ย่อยได้ยากมากๆนะคะเราก็สามารถแช่น้ำได้เนาะ นี่ค่ะ สุดยอดสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีสำหรับน้องเทมเป้นะคะล็อตนี้นำทำเป็นล็อตที่3แล้วแล้วก็ค่อนข้างจะ คุ้นชินคุ้นเคยแล้วค่ะว่าต้องเริ่มทำอะไรบ้างนะคะตามที่นำบอกเนาะสูตรในการใส่น้องเทมเป้นะคะก็จะมี apple cider นะคะสร้างความเป็นกรดเล็กๆให้กับ ถั่วเหลืองของนำเพิ่มขึ้นนะคะก่อนที่นำจะใส่เทมเป้ starter เข้าไปนะคะเทมเป้ starter ก็คือเจ้า Rhizopus oligosporus นะคะซึ่งชื่อเต็มๆยาวๆเขาก็คือนี้แต่ว่าเวลาเราจะเรียกเขาสั้นๆเราก็เรียกว่าเจ้า Rhizopus นะคะหรือเทมเป้ starter นะคะซึ่งเป็นตัวที่จะเดินเชื้อทำให้เกิดเป็นถั่วหมักเทมเป้นี้ขึ้นมาได้ค่ะ สุดยอดค่ะครั้งที่3ทุกครั้งก็สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีแสดงให้เห็นเลยค่ะว่าจริงๆการทำเทมเป้ไม่ใช่เป็นเรื่องยากนะคะใครๆก็ทำได้เพราะว่านำไม่ใช่สายเป็นคนแบบเข้าครัวทำอาหารมาก่อนเลยนะคะแต่เผอิญประมาณว่าต้องทำเพราะว่าต้องการที่จะมีสุขภาพดีๆแล้วก็ต้องการหาโจทย์ในการตอบโจทย์ว่าถ้าไม่กินนมไม่กินไข่ซะแล้วเนี่ยโปรตีนจะได้จากไหนนะคะก็สรุปสวยๆงามๆเลยค่ะโปรตีนได้จากถั่วหลากสีถั่วเหลืองและก็ถั่วทุกชนิดที่มีในโลกเลยนะคะได้เทียบเท่ากับเนื้อสัตว์เลยค่ะและโดยเฉพาะโปรตีนที่มาเปิดโชว์อีกครั้งหนึ่งมาจากเจ้าเทมเป้นะคะ100กรัมของเทมเป้เทียบเท่ากับโปรตีน20กรัมนะคะเทียบเท่ากับ เราก็ไปหารสัดส่วนเองจากน้ำหนักตัวเรานำทานแค่1ส่วนของน้ำหนักตัวเช่นน้ำหนัก50กิโลกรัมนะนำก็ทานโปรตีนต่อวันนำก็ทาน50กรัมแบบนี้ค่ะแต่ถ้าบางคนถ้าเป็นนักกล้ามก็จะบอกว่าฉันไม่ได้คูณ1นะฉันต้องคูณ 1.5 หรือ2อะไรเงี้ยก็แล้วแต่เรานะคะว่าเราจะหาโปรตีนในปริมาณนั้นนะทานจากไหนอย่างไร แต่ถ้าเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะคะนำก็จะแนะนำทุกคนค่ะว่าเทมเป้เป็นคำตอบที่ค่อนข้างจะโอเคเพราะ100กรัมเนี่ยได้โปรตีนถึง20กรัมเลยนะคะก็ไม่เยอะด้วยนะคะ100กรัมนี่ก็แบบก็อยู่ในมือเราเนี่ยกระจึกหนึ่งอันนี้ค่ะอยู่ในฝ่ามือเราอันนี้100กรัมแล้วนะคะเทียบเท่ากับเนื้ออกไก่อย่างเงี้ยค่ะคือทานถ้าจริงๆก็คือสามารถทานได้2กำมือเลยด้วยซ้ำนะคะก็ประมาณ200กรัมอย่างเงี้ยค่ะอย่างไอกระปุกนี้นะคะนำว่าประมาณนะอาจจะ200ถึง250กรัมนะคะก็เทียบเท่าเยอะนะคะเป็นโปรตีนที่ได้คือ1กระปุกเนี่ยจบสำหรับนำและนี่ก็คือได้คำตอบของทางออกนี้แล้วค่ะเห็นไหมคะ น้องเดินเชื้อเต็มสีขาวไปหมดเลยฝั่งเนี้ย ไม่มีอากาศฝั่งตรงก้นกล่องไม่มีอากาศนะคะเขาก็จะไม่มีสีดำส่วนถ้ามีอากาศบริเวณด้านบนเนี่ยเขาจะสร้างสปอร์สีดำๆขึ้นมาคือเขาพร้อมที่จะเจริญเติบโตมากกว่านี้แล้วนี่น้ำก็ปล่อยให้เป็นมากๆแบบนี้ไว้ก่อนค่ะนะคะเพราะเดี๋ยวน้ำก็ทานละตอนช่วงเย็นนะคะหลังฝึกโยคะเสร็จส่วนเจ้านี่อากาศก็ปริมาณพอเหมาะพอดี กับสิ่งที่นำเจาะไว้นะคะก็เขาก็จะไม่มีสีดำอะไรขึ้นมามากก็จะเป็นสีขาวเป็นถุงรอบๆสีขาวแบบนี้ค่ะก็ตามที่เห็นนะคะไม่มีอะไรยากเลยค่ะทำอาหารทานเองโดยเฉพาะทำโปรตีนแบบนี้โปรตีนดีๆทานเองนะคะโปรตีนจากถั่วเหลืองหมักค่ะซึ่งดีมาก ขั้นตอนก็ ไม่ยุ่งยากมากนะคะทำจนเป็นกิจวัตรประจำวันเป็นความเคยชินทำอะไรหาอาหารดีๆสิ่งดีๆให้กับร่างกายทานกันนะคะแล้วเดี๋ยวพบกับคลิปต่อไปเรื่อยๆที่เวลานำทำอะไรแล้วเนี่ยก็จะพยายามอัดคลิปมาว่าเฮ้ยวันนี้ฉันทำอะไรที่ดีเกี่ยวกับสุขภาพบ้างเนาะเดี๋ยววันนี้ก็จบด้วยดี happy ending กับน้องเทมเป้มากเลยค่ะ น้องงามอันนี้คือดำจับข้างนอกนี่ก็ยังเป็นความอุ่นอยู่นะคะคือเขาอุ่นขึ้นมาเห็นเลยค่ะว่าเขาร้อนเขากำลังทำงานอยู่แม้กระทั่งตัวถุงแบบนี้ก็ร้อนนะคะร้อนอุ่นนี่คือเทมเป้ค่ะ หอมเทมเป้น้อยนะคะหอมแล้วก็มีโปรตีนดีกับร่างกายมากๆเลยเข้าไปนี่เป็นโปรไบโอติกชั้นเยี่ยมเป็น มิตรกับร่างกายเราทั้งร่างเลยค่ะเขาเข้าไปนี่เขาไปช่วยสนับสนุนเกื้อหนุนเกื้อกูลทุกอย่างให้ร่างกายเรานะคะมีสุขภาพที่ดีย่อยอาหารอะไรได้แบบหมดจดนะคะทำความสะอาดในส่วนของลำไส้ใหญ่ที่เป็นที่หมักหมมของกากอาหารต่างๆที่ขับออกจากร่างกายไม่หมดนะคะน้องพวกนี้ค่ะน้องโปรไบโอติกพวกนี้เราต้องหาทานเพราะว่าเราจะให้เขาเข้าไปช่วยนะคะช่วยย่อยช่วยขับกากอะไรที่มันหมักหมมสะสมอยู่ในตัวเราออกมาและที่สำคัญเลยคือเขาเป็นโปรตีนที่ดีมากๆอีกชนิดหนึ่งนะคะ เรานำพยายามชวนทุกคนหันมาทานเทมเป้กันค่ะเทมเป้คือใช้แทนเนื้อสัตว์ได้และคือจริงๆเขาตอบโจทย์นำค่ะว่านำจะเลิกกินไข่เลิกกินนมได้เนี่ยนำสามารถแทนทานเขาเนี่ยแทนโปรตีนจากสัตว์ได้เลยอะค่ะนะคะตอนนี้แบบ love love รักเทมเป้มากๆเลยนะคะแล้วทำ3ครั้งก็สำเร็จหมดจริงๆนำมองแล้วว่าไม่ยากค่ะทุกคนสามารถทำทานได้เองเลยนะคะแม้กระทั่งคนที่ไม่เคยทำกับข้าวเข้าครัวอะไรแบบเก่งเก่งกล้าสามารถแบบนำเนี่ยก็สามารถทำเทมเป้ได้นะคะเพราะฉะนั้นไม่ใช่เรื่องยากสำหรับทุกๆคนที่จะทำเทมเป้ทานเองแล้วนะคะทำสิ่งดีๆหาสิ่งดีๆแบบนี้ให้กับร่างกายกันค่ะบ๊ายบายนะคะ เทมเป้ค่ะเทมเป้น่ารักสุดๆเลยค่ะ